สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้แบทแมนมานะครับวันนี้อาจารย์สมศักดิ์ทำบุญ100 บาท เพื่อประเทศชาติชาวใต้จะได้มีความสุขกันนะครับช่วยกันทำบุญไว้หน่อยวันนี้ฉลองด้วยกระเป๋าไฟ
ขอบคุณครับ
แล้วทำบุญอีก100 บาทจากผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักร ทำบุญครับเพื่อชาติ
พี่สมศักดิ์พูดหน่อยนะพี่นะ
สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักร ขอส่งเสริมนะครับ การที่เราเป็นคนไทยด้วยกันภาคใต้ตอนนี้กำลังมีปัญหาคุณรู้ไหมครับ แค่บาท2 บาทคุณนี่ไม่ใช่ว่าจะช่วยอะไรได้แต่ช่วยได้มาก อย่าคิดว่าเงินบาท2 บาทในกระเป๋าคุณเป็นเศษตังค์ครับ ไม่ได้เป็นเศษครับบริจาคเลยตอนนี้เราอยู่นิ่งกันไม่ได้อีกแล้ว วันนี้แบทแมนมาเองเลย ขนาดอยู่ต่างประเทศเขายังมาเลยแล้วเราอยู่เมืองไทยนะครับ บาท2 บาทเศษตังค์ในกระเป๋าขอครับ มีประโยชน์มาก คุณรู้ไหมครับเจ้าหน้าที่ ทหาร หรือใครก็แล้วแต่ที่ช่วยคุณรู้ไหมครับตอนนี้เหนื่อยแสนเหนื่อย ลำบากแสนลำบากแต่แค่เงินในบาทบาทเดียวของท่านอาจจะทำให้เขาหายเหนื่อยก็ได้ ก็ขอขอบคุณครับ